สวัสดีครับทุกคนครับพบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินนะครับที่เพจแมนโกศินและทางไลน์แอดแอดแมนโกศินครับวันนี้มาถึงวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ก็มีฟุตบอลไทยลีกเตะกันอีก สี่ คู่ เมื่อวานนี้ สี่ คู่ที่แข่งไปก็ถือว่าก็เป็นไปตามความคาดหมายพอสมควรเลยนะครับมี ที่ผิดไป หนึ่ง คู่ด้วยกันนะครับก็คือแบงคอกที่ไม่ชนะโคราชแต่คู่อื่นก็ถือว่ามาตามนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทโรที่มีแต้มจาก บี จี นะครับรวมไปถึงบุรีรัมย์ที่ชนะทางการท่าเรือแล้วก็ราชบุรีนะครับที่ก็สามารถมีแต้มนะครับแล้วก็บุกไปเก็บสามคะแนนได้เลยด้วยนะครับในเกมเมื่อวานนี้ส่วนวันนี้ครับมาดูอีกสี่คู่ครับคู่แรกไปเกมสุพรรณบุรี เอฟ ซี เจอกับชลบุรี เอฟ ซี นะครับสุพรรณตอนนี้ก็อยู่ใน โซนท้ายตารางเหมือนกันนะครับมีแต้มสามสิบคะแนนเท่ากับทีมโซนตกชั้นแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าวันนี้เฝ้าบ้านเจอกับชลบุรีครับซึ่งถ้าชนะชลบุรีชนะได้เนี่ยจะขึ้นไปอยู่ที่สองนะฮะจากที่จะแซงพวก บี จี แซงพวกทาง ทีมอย่างแบงคอกนะครับขึ้นไปไล่ตามหลัง ทาง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ ในฟอร์มการเล่นในบ้านของสุพรรณถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวนะครับชนะรวดมาในสามเกมหลังสุดนะฮะแต่ว่าในเกมบอลถ้วยนะครับล่าสุดนี่ก็สามารถที่จะชนะสงขลา เอฟ ซี เข้ารอบมาได้นะครับในรอบ แปดทีมรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับของศึก เอฟ เอ คัพก็ถือว่ามาแรงมากนะฮะส่วนในเรื่องของการจัดทีมครับสุพรรณยังขาดประตูมือหนึ่งอย่างแพทริกเดโต้นะครับซึ่งมีอาการบาดเจ็บสาวิทขำเปี่ยมจะลงเฝ้าเสาเหมือนเดิมในแนวรุกจะใช้ดานิโล อาเวสกับทางวิลเลียมเฮลิเก้นะครับยืนร่วมกันแล้วก็แดนกลางก็ต้องมาดูความฟิตของรัชนาถอรัญญไพโรจน์นะครับซึ่งก็น่าจะกลับมาลงเล่นได้เล่นกับลอสเซมี่กาลาบูเอนะครับก็เป็นตัวหลักๆสันติภาพราชนิยมประมาณนี้นะครับส่วนในแนวรับก็จะมีณัฐพลมาลาพันธ์เป็นแกนหลักเลยนะครับเล่นร่วมกับกองหลังชาวเกาหลีใต้นะฮะแล้วก็ ตัวริมเส้นแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ยังใช้ ตัวเดิมนะครับซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีทั้ง ธนเศรษฐ์สุจริตทางขวานะครับแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยก็ต้องมาดูว่าจะใช้ ตัวเดิมหรือว่าอาจจะใช้พลเอกมณีกรเจนเซ่นนะครับแล้วก็มีวิรวุฒิกายเหยียมเป็นทางเลือกด้วย ส่วนฝั่งของชลบุรีเนี่ยการจัดทัพจะได้เดนิสบูริโลศูนย์หน้าตัวเก่งกลับมาประสานงานกับยูบยองซูแต่แนวรับเนี่ยปัญหาใหญ่คือการไม่มีเรนาโตเคลิสนะครับติดโทษแบนเช่นเดียวกับนพนนท์โคชพลายุกแบ็คขวาที่ติดโทษแบนเหมือนกันเซนเตอร์ก็จะมาใช้ทางจูเนียร์เอสตาลเล่นกับทรงชัยทองฉ่ำแล้วก็แบ็คขวาจะเป็นบุคลีเหลี่ยมดีนะครับที่เหลือก็ตัวเดิมครับไม่มีปัญหาอะไรในการจัดทัพและที่เหลือก็มีจิริคันยุคนะฮะมีทางกฤษดากาแมนสหรัฐสนธิสวัสดิ์นะครับเกลิกฤทธิวีการลงเล่นได้หมดเลย ก็ถือว่าคู่นี้ สิ่งที่ชลบุรีดูดีขึ้นก็น่าจะเป็นการที่มูริโลสมบูรณ์กลับมาแล้วแต่ว่าปัญหาคือเกมรับเนี่ยการขาดเคลิสไปก็น่าจะส่งผลไม่มากก็น้อยนะครับแล้วสุพรรณเองเป็นทีมที่มีกองหน้า จบสกอร์ได้เด็ดขาดอย่างดานิโล อาเวสนะครับแล้วก็ตัวจี๊ดจ๊าดที่คอยปั่นป่วนอย่างวิลเลียมเฮลิเก้ซึ่งช่วงหลังดูเหมือนเกมในบ้านเนี่ยสุพรรณจะดีเป็นพิเศษนะครับ การหนีตายก็เป็นอีกแรงจูงใจหนึ่งที่ทำให้ทีมดูแข็งแกร่งขึ้นผมว่าชลบุรีเองยากมากครับที่จะบุกมาเก็บสามแต้มเกมนี้โอกาสเสมอเนี่ยอย่างดีก็คือมีโอกาสเสมอมากหน่อยนะครับแต่ถ้ามีฝ่ายไหนชนะผมยังมองว่าสุพรรณมีโอกาสเลยนะครับในเรื่องของความเคี่ยวกับแรงจูงใจที่ต้องหนีตายนะครับมาคู่ต่อมาครับไปดูเกมคู่เชียงรายยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านวันนี้ ก็เจอกับหนองบัวพิชยะนะครับเชียงรายเองเนี่ยช่วงนี้ปัญหาคือเรื่องของการจบสกอร์คือเกมบอลทรงบอลอะไรมันดูดีไปหมดแหละแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังไม่ค่อยเด็ดขาดนะครับก็ต้องมาดูว่าวันนี้เกตซันอาเวสนะฮะรวมถึงฟิลิปโปอมริมนะครับที่เป็นกองหน้ารวมถึงแถวสองอย่างศิวกรเตตกูลนะฮะพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลเนี่ยจะช่วยกันจบสกอร์ได้หรือเปล่านะครับส่วนในแนวรับเองก็บริเนอร์เฮริเก้ก็ทำสถิติเล่นในไทยลีกเนี่ย เรียกว่าเป็นหลัก century ไปแล้วนะครับเกินร้อยนัดไปแล้ว แล้วก็จะเล่นร่วมกันกับทางวสันต์พรหมแสนเอาไปครับวสันต์พรหมแสนตุลาอ่ะแล้วก็ ทางเซนเตอร์อีกคนหนึ่งก็จะเป็น ทางสราวุธอินแป้นนะครับแบ็คขวาใช้งาน นิติพงษ์เสลานนท์ทางซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับก็เจอกับหนองบัวที่ไม่มีแฮมิลตันซัวเรสครับศูนย์หน้าตัวเก่งซึ่งมาติดโทษแบนในเกมนี้พอดีเลยก็จะเหลือศูนย์หน้าอย่าง บาลอสทาลิลี่นะครับแล้วก็ตัวริมเส้นอย่างมามุดดาฮัดดาเออิดนะครับแล้วก็ลสันเทียมราชตัวนี้นะครับที่คอยสร้างสรรค์โอกาส ก็แอดกองหลังก็มีแอร์ทอนนะฮะเป็นกำลังสำคัญกำลังชาวบราซิลอย่างไรก็ตามเนี่ยผมมองว่า <coughs> นอกบ้านหนองบัวปีนี้ไม่ดีเลยนะครับยังไม่เคยชนะใคร อ่าแล้วก็ทางเชียงรายเองเนี่ยกลับมาเฝ้าบ้านเกมนี้เนี่ยผมว่าต้องเอาแล้วล่ะแล้วก็ด้วยความที่ ทรงบอลดีอยู่แล้วกับการที่หนองบัวไม่มีแฮมิลตันมาคอยปั่นป่วนลูกกลางอากาศเกมรับของ ทางเชียงรายจะเล่นได้ง่ายขึ้นบ้างเลยนะฮะเพราะว่าการไม่มีแฮมิลตันเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีของทีมที่เจอด้วยเลยนะครับผมว่าการที่หนองบัวยังเล่นนอกบ้านไม่ดีแบบนี้โอกาสจะมาปลดล็อกเกมเนี่ยมันยากจริง เต็มที่คือเสมอแล้วก็เจ้าบ้านมีโอกาสชนะสูงเลยนะครับสำหรับเชียงราย อามาอีกสองคู่นะครับคู่มาขอนแก่นยูไนเต็ดกับเมืองทองยูไนเต็ดกันก่อนคู่นี้ขอนแก่นไม่มี ผู้เล่นที่เจ็บก็คือตัวเดิมๆนะครับแต่กองหน้าก็จะมีอิฟสันเมโลเล่นกับโรโมโรกาบาวนะฮะแล้วก็มียาเชีย อิสลามีนะครับนักเตะชาวปาเลสไตน์เชื้อสายชิลีเนี่ยคอยลงมาปั่นป่วนด้านข้างเหมือนกันนะครับก็ถือว่าหลักๆก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ในขอนแก่นนะครับวรากรพลากรเนี่ยนะฮะกองหลังก็เพิ่งจะต่อสัญญาไปตอบแทนผลงานดีในขณะที่เมืองทองครับได้วิลเลียมพอปโพสแบงกลับมาแล้ว อ่าก็น่าจะช่วยเกมรุกได้เยอะเลยนะครับส่วนคนอื่นๆก็มีปัญหาสภาพความฟิตบ้างแต่ก็ได้ ตัวหลักๆกลับมาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับวีรเทพป้อมพันธ์บุญทวีเทพวงศ์นะฮะน่าจะกลับมาลงเล่นได้เต็มตัวแล้วนะครับเซนเตอร์อย่างลูคัสโฮชากับทางเยสเปอร์นีโฮมก็ยัง top form ทีเดียวนะครับแบ็กซ้ายก็วัฒนากรกองหน้าตัวเป้าเฮลี่อานิเย่ก็ต้องเร่งฟอร์มหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยยิงเลยอ่าก็อย่างไรก็ตามคู่นี้ผมว่าปัญหาคือเมืองทองจะต้านอิฟสันเมโลไหวไหมเพราะอิฟสันเมโลดาวซัลโวไทยอยู่ตอนนี้สิบสามประตูเนี่ยกำลังฮอตมากนะครับส่วนจุดอื่นๆนี่เมืองทองก็ไม่ได้เป็นรองอยู่แล้วนะครับคู่นี้ผมว่าวัดกันที่ความคมแดนหน้าระหว่างวิลเลียมพ็อปกับทาง อิฟสันเมโลว่าใครจะมีโอกาสแล้วก็เด็ดขาดกว่ากันเพราะว่ากำลังลุ้นดาวซัลโวคู่กันอยู่ด้วย นะครับตำแหน่งอื่นจริงเมืองทองตัวผู้เล่นอาจจะดูเหนือกว่าแต่ว่าขอนแก่นระบบการเล่นไม่ได้เป็นรองผมมองว่าเกมนี้ขอนแก่นไม่แพ้ครับอ่ะก็ถึงขนาดที่จะลุ้นสามแต้มก็พอได้แต่อย่างน้อยเนี่ยขอนแก่นมีหนึ่งแต้ม ขอนแก่นไม่น่าแพ้คาบ้านนะครับในการเจอเมืองทองเกมนี้ แล้วก็ไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเกม คู่สุดท้ายสมุทรปราการซิตี้ เอฟ ซี ต้องเจอกับพีทีประจวบนะครับสองทีมในโซนหนีตายปราการเนี่ยนัดที่เจอบุรีรัมย์สัปดาห์ก่อนเล่นดีนะฮะแต่ว่าปัญหาคือกองหน้าเขาไม่คมแล้วก็ซามูเอลโรซาวันนั้นติดสัญญายืมตัววันนี้โรซากลับมาเป็นตัวจริงได้นะครับ เล่นกับเศรษฐวุฒิวงศายเดซิเกะซากาอินะครับในแนวรุกสามประสานแล้วก็กลางก็จะมียูโตะโอโนะนะครับมีนพพลพลคำนะฮะหลังก็ยังอยู่กันครบนะครับศศิจิวิจารณ์อลิซาฟิโลวิชนะฮะ สารวุฒิสมพิมพ์น่าจะยังต้องเช็คความฟิตอยู่นะครับ ก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เหมือนเดิมครับชัยวัฒน์บุราณกับทางเจ้าเซฟสุพนันบุรีรัตน์ประตูปฏิวัติคำใหม่นะครับส่วนฝั่งของประจวบเนี่ยช่วงนี้กำลัง top form เลยนะครับเล่นดีมากเจอใครก็แข็งแกร่งไปหมดเลยนะฮะประตูอย่างขวัญชัยสุขล้อมเหนียวมากแนวรับที่มีปวีวัฒน์บุญยงเล่นกับทาง ทิตธรทิตวีอักษรศรีนะครับแข็งแกร่งจริงนะฮะรวมถึงเจ้าเฟิร์สนะครับลูกกิจครุฑใหญ่ก็เล่นเกมรับได้ดีเหมือนกันส่วนในแนวรุกเนี่ยไม่มีตาอัวเฟเรราตอสซันโตสนะครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าวิลเลนโมต้าก็ยังแข็งแกร่งมากนะครับซุนีซาอาจต้องเช็คความฟิตซึ่งถ้าลงเล่นได้ก็ค่อนข้างจะทางเลือกเพียบเลยนะครับเมธีสารคำก็ยังอยู่ผมมองว่าเกมนี้ประจวบไม่ได้เป็นรองปราการเลยด้วยฟอร์มการเล่นด้วยตัวผู้เล่นนะครับ ด้วยแรงจูงใจที่ช่วงนี้หนีตายและฟอร์มดีวันดีคืนตรงข้ามกับสมุทรปราการที่ยังเปลี่ยนอย่างที่พูดบ่อยๆว่าเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสามแต้มไม่ได้นะครับดังนั้นคู่ที่ผมว่าประจวบจะมีโอกาสบุกมาเก็บแต้มได้ หนึ่งถึงสาม คะแนนนะครับจากทีมปราการด้วยความเฉียบคมที่ดีกว่าอ่ะนี่ก็เป็นทัศนะสี่คู่ที่นำมาฝากกันประจำวันอาทิตย์นะครับเจอกันได้ใหม่ในวันที่ฟุตบอลไทยเตะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ